เริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ มาแล้ว
เช็คเสียงหน่อย
ยังไง ถ้าเข้ามาแล้วเช็คเสียงให้หลินหน่อยนะคะเดี๋ยวยังไงก็คอมเมนต์มาบอกว่าได้ยินหรือไม่ได้ยิน
เช็คเสียงหน่อย เข้ามาแล้ว
ยังไง ถ้าเข้ามาแล้ว
รอครบ200
ถ้าประมาณครบ200เดี๋ยวหลินพาชมรถเลยค่ะวันนี้อยู่กับหลินก่อนนะคะถ้ายังไงไม่ได้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยอีกที
200แล้วหลิน
200แล้วสวัสดีค่ะพบกับหลินนะคะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะวันนี้หลินจะพา มาชมรถก่อนการประมูลนะคะในรอบวันที่1 ตุลาค่ะ แป๊บหนึ่ง
ลูกค้าได้ยินไหมได้ยินเสียงชัดเจนชัดเจนยังไงไม่ต้องมองหน้าพี่เดี๋ยวพี่เขาพูด
แป๊บหนึ่ง
ลูกค้า
หาย
ได้ยินหลินสู้ๆโอเคหลินอ่านคอมเมนต์เลยก็ได้ ขอบคุณคุณพัทรพลด้วยค่ะ
ได้ยินเสียง ขอบคุณคุณธนพลด้วยค่ะ
พัทรพล
พัทรพล
หลินดูไอบอกใช่ค่ะบอกหลินนุ่มๆค่ะ
ลินด้วย ก็ครั้งนี้หลินกำลังมาไลฟ์ครั้งแรกที่แบบไลฟ์ครั้งเดียวจริงๆแบบคนเดียวที่ไม่มีคนมาช่วย
ค่ะ
ก็อาจจะแบบมีอายๆนิดนึงนะคะยังไงก็ขออภัย
ตื่นเต้นไหม คนดูเยอะนะหลินคนดูเยอะนะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ต้องมองพี่
ถ้าอยากชมรถคันไหนพิมพ์เข้ามาเลยเดี๋ยวหลินพาไปชมค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับน้องหลินคุณลีถาม
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าครั้งนี้ครั้งแรก
อยากดู PCX นะคันนี้เลย
อยากดู PCX ได้ค่ะเดี๋ยวหลินพามาดูคันนี้ เป็นรถปี 2018 นะคะราคาเปิดอยู่ที่2019 ขออภัยค่ะเป็นรถปี 2019 ราคาเปิดอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะลูกค้า
บอกมีรอยนิดนึง
ภาพโดยรวมเบาะมีรอย
หน้ามีรอยจุดตรงนี้น่ะนะ
เนี่ยตรงนั้นอะ
จะมีรอยตรงนี้นิดนึงค่ะลูกค้า
คุณสักกลินถามว่าอยากประมูลต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าอยากประมูลก็คือหน้าร้านนะคะใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินมัดจำ 5,000 บาทสำหรับรถจักรยานยนต์นะคะรถยนต์ 20,000 บาทค่ะหรือว่าถ้าไม่สะดวกประมูลหน้าร้านนะคะก็สมัครประมูลออนไลน์ได้ที่ www.auct.co.th ค่ะ เข้า
เวสป้าต่อก่อน
ค่ะ
เวสป้ามีไหมเวสป้าบอกเขาไป เวสป้ามีเป็นวันเสาร์
ไหนเวสป้ามีค่ะเป็นรอบวันเสาร์
3 ตุลา
ที่ 3นะคะเป็นรอบรถแองเจิลนะคะลูกค้า
เวลาบ่าย 2
เริ่มประมูลคือเวลาบ่าย 2นะคะ
บิ๊กไบค์มีไหมคะบิ๊กไบค์มีหลุดบ้างค่ะ
มีบิ๊กไบค์ไหมคะมีค่ะเดี๋ยวด้านนี้นะคะ
หลุดมาไม่กี่คันบอกไป
บิ๊กไบค์รอบนี้หลุดมาไม่กี่คันนะคะลูกค้า
เตรียมรอวันอังคารที่6 ตุลาคมนี้
ถ้าอยากดูเต็มๆก็คือเป็นรอบวันอังคารที่ 6 ตุลานะคะลูกค้า
โอ้326 มิลจะปล่อย dead air
อยากประมูลครับต้อง
ตอบคำถามขออนุญาตตอบคำถามแล้วอ่าน
อยากประมูลครับต้องทำยังไงก็คือถ้าลูกค้าค่ะเมื่อกี้หลินบอกไปแล้วเนาะรอบนึงก็คือถ้าอยากประมูลคือหน้าร้านใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินมัดจำรถจักรยานยนต์ 5,000 บาทรถยนต์ 20,000 บาทค่ะหรือว่าถ้าไม่สะดวกที่หน้าร้านก็สมัครประมูลได้ที่ www.auct.co.th ค่ะลูกค้าเข้าไปนะคะกรอกข้อมูลในระบบหลังจากนั้นลูกค้าจะได้ username แล้วก็ password ค่ะลูกค้าก็โอนมัดจำเงินเข้ามานะคะแล้วก็หลังจากนั้นถ้า โอนเงินมัดจำเข้ามาลูกค้าถึงจะประมูลได้ค่ะ
ตอบคำถามต่อเลย
เวฟ110ใช่ไหมคะ ด้านนี้ Honda Wave 110i เป็นรถปี 2018 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะลูกค้า เป็นรถล้อแม็กสตาร์ทมือนะคะเดี๋ยวลินจะลองสตาร์ทให้ฟัง
ลองสตาร์ท
เสียงเครื่องได้ค่ะ
เสียงเครื่องยังแน่นอยู่เลยนะคะ
M slash ครับอ่าน
เลขไมล์เท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่
เลขไมล์วิ่งไปที่ 10,000 กว่าโลเองค่ะลูกค้า
สวยมาก
ตอบคำถามไม่รู้จะพูดอะไรขออนุญาตตอบคำถาม
ขออนุญาตตอบคำถามนะคะ M slash รอบนี้
M slash ไม่มีค่ะอยู่ด้านหลังเลย
เดี๋ยวลินพาไปดูค่ะ
ถาม
พาดูรถยนต์ด้วยครับรถยนต์ลิน
เดี๋ยว
รอบนี้อาจจะยังหนูก็ยังไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวยังไงก็จะแวบๆไปดูให้นะคะ
มีแกรนฟิลาโน่หรือเปล่า
แกนฟิลาโน่
มีครับ
นี่ค่ะลูกค้า
ขออนุญาตแวะแกนเกลโน่ก่อนครับ
ขออนุญาตแวะแกนฟิลาโน่ก่อนนะคะ เป็นรถปี 2019 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 24,000 ค่ะลูกค้า
สีเหลืองมัสตาร์ด
เป็นสีเหลืองมาสตาร์ดด้วยแบบน่ารักน่ารัก
เลยเหมาะ
เลขไมล์วิ่งไปที่เท่าไหร่คะ
เลขไมล์วิ่งไปที่ 11,000 กว่าโลค่ะลูกค้า
เปิดเท่าไหร่
อันนี้เปิดอยู่ที่
ราคาเปิดอยู่ที่ 24,000 นะคะ ก็จะมี
ตัวไฮบริด
ตัวไฮบริด
เป็น
M slash อยู่ด้านนี้
ตัวไฮบริด
ตัว Blue Hybrid นะคะลูกค้า
อ่านคอมเมนต์ด้วยค่ะ
มาเจอ M slash M slash มา หรือ M slash อยู่ด้านนี้
เดี๋ยวพาไปดู M slash กันนะคะ ไหนอะ ตัว เป็นรถปี 2018 นะคะราคาเปิดอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะลูกค้า
อันนี้นะคะล้อแม็กสีเขียวเลย
ตัวนี้คือล้อแม็กสีเขียวเลยค่ะลูกค้า
แต่ว่า แนะนำให้ไปขัดหน่อยนะคะหรือไม่ก็ซื้อใหม่เลยก็ได้เพราะว่าหินเยอะแล้ว
แต่โซ่เนี่ยคือแนะนำให้ไปขัดหรือว่าไปเปลี่ยนเลยก็ได้ค่ะลูกค้า
พาดู X Max หน่อยจ้าสาวสวย X Max ยังไม่มี
X Max รอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ
บอกอีก
X นะ
X Max เรารอบบิ๊กไบค์
อันโทษนะ สีแดงนู่นนะ
เวฟ125มี
เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามา
X Max ขอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ ก็คือวันที่ 6 ค่ะ
ค่ะแล้วก็บิ๊กไบค์มีเป็นวันที่ 6 แล้วก็วันเสาร์สุดท้ายของเดือนเป็นวันที่
เปิดเลย
31 ตุลานะคะคุณลูกค้าสามารถอัปเดตได้ที่หน้าแฟนเพจได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ มีเวฟ125หรือเปล่าคะ
นี่อ่ะ เปิดแล้วเวฟ125มาเลยคันนี้น้องหลิน present เลยค่ะเวฟ 125
ค่ะ เป็นรถปี 2020 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะลูกค้า
คันนี้นะคะเป็นรถสตาร์ทมือนะคะล้อซี่นะน้องหลินนะคันนี้มันเลขไมล์วิ่งไปที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ เลขไมล์วิ่งไปที่
5,000 กว่าโล
5,400 5,400ค่ะ
ใช่แล้วก็รถเวฟนี้น้องหลินเป็นรถเรียกได้ว่าเป็นรถยอดนิยมเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาเอาไปขับกงขับแก๊ปขับฟู้ดแพนด้าไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเนาะผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะคะอ่านคอมเมนต์ค่ะน้องหลิน
ใช่ เวฟ125 i ตัวใหม่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้นะเป็นรถปี 20 เลยราคาเปิดอยู่ที่
25,000ค่ะลูกค้าแต่
ประกันการโอนไหมคะ
รับประกันการโอนค่ะลูกค้ารถทุก ไม่ได้มีถ้าเกิดไม่ได้มีหมายเหตุนะคะคุณลูกค้าอันนี้แจ้งย้ายออกไว้ยังไม่ยกเลิก
ถ้าบอกว่าถ้าคันไหนไม่รับผิดถ้าคันไหน
ถ้าคันไหนที่ไม่รับผิดชอบการโอนทางเราจะมีแจ้งว่าหมายเหตุไว้นะคะลูกค้าแต่ว่าที่ไม่ได้มีแจ้งหมายเหตุไว้ก็คือไม่มีปัญหานะคุณลูกค้านะ
ใช่ค่ะ MSX ค่ะพี่เดีย
พาไปชมเลยน้องหลินพาเดินไปเลยคันข้างหน้าเลยค่ะ
อยากดู R15
เนี่ยค่ะ เป็นรถปี 2019 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะลูกค้า เลขไมล์วิ่งไปที่ 7,400 กว่าโลค่ะ
น้องหลินนะคะค่อมให้ดูหน่อยค่อมให้ดูหน่อย น้องหลินค่อมให้ดูหน่อยค่ะ
มันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ
สวยงามนะคะนี้น้องหลินเนาะขับในเมืองอ่ะเหมาะมากเลยเพราะว่าคันมันเล็กนะซอกแซกได้สบายมาก
อ๋อใช่สีฟ้า อยากดู R15
ได้ค่ะน้องหลินนะคะเดี๋ยวพาไปชมที่ R15 เลย ไป ค่ะหน้าร้านอยู่ไหนคะอยู่ที่
R15 สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ
เราไม่ใช่ร้านค่ะเราเป็นลานประมูล
เป็นลานประมูลเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องหลินยามาฮ่า R15 เลยค่ะ
เป็นรถปี 2016 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 24,000 เองค่ะลูกค้า
แม็กเปลี่ยนมา
เลขไมล์วิ่งไปที่ 21,000 กว่าโล
คันนี้แม็กเปลี่ยนมา
แม็กเปลี่ยนมาด้วยนะคันนี้นะ
เป็นรถ แม็กเปลี่ยนมาค่ะลูกค้า
คลิก150มีไหมครับคลิก150เดี๋ยวดูให้นะคะเดี๋ยวเท่าที่เห็น
อ๋อคลิก150อยู่ด้านหน้าค่ะพี่
อยู่ด้านหน้านะมี 125 ก็มี
ใช่ค่ะ เวสป้ามีค่ะเป็นรอบ วันเสาร์
เป็นรอบวันเสาร์ที่3 ตุลานะเวลาบ่าย
ใช่ค่ะ
2ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายนะครับผม
ลูกค้าขอดู
คิวบิก อยู่หลังข้างหลัง
คิวบิกมีหลายคันเลยรอบนี้นะมีหลายสีเลยนะคิวบิกนะ
ยามาฮ่าคิวบิกค่ะเป็นรถปี 2018 ราคาเปิดอยู่ที่ 22,000 ค่ะ
ค่ะคันนี้นะ
อ๋อตอนนี้คืออันนี้คือเช็คเลขไมล์ไม่ได้นะคะลูกค้าต้องมาเช็คกันเองนะคะ
ใช่ ตรวจสอบสภาพรถกันเองเลยนะขอดูเวสป้ามีหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดียย้ำเรื่องรับผิดชอบ การโอนทีหนึ่ง
อ๋อคันนี้รับประกันการโอนไหมถ้าคันไหนไม่มีหมายเหตุว่าไม่รับผิดชอบการโอนนะคะลูกค้าสามารถโอนได้ตามปกติเลยนะคะลูกค้ารอบนี้นะรถใหม่ๆรถสวยๆเพียบอยากให้มาลองชมการประมูลถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดยังไม่มั่นใจเนาะสามารถเข้ามาชมรถก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้ามีประมูลด้วยอังคารพฤหัสเสาร์เวลา 11 โมงที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่
ใช่ค่ะ
ป้าเดียปัดไปวันศุกร์เลยพาไปชมรถวัน
ะ เดี๋ยวพาไปชมอ๋อเวสป้าใช่ไหมเวสป้าเนี่ยเราจะต้องให้คุณลูกค้าเนี่ยอดใจรอไว้สักนิดนึงเดี๋ยววันศุกร์นะคะเดี๋ยวให้พาชมเต็มๆ1 ชั่วโมงเลยคุณลูกค้ารับรองว่า
อืม
ซีดนะคะบอกเลยว่ารถสวยมากรอบนี้นะเดียเลงไว้หลายครั้งนะคะแต่ไม่มีทุนทรัพย์มาน้องเลนอ่านคอมเมนต์เลยค่ะ
มี X-Max ไหม
X Max รอเป็น รอบบิ๊กไบค์นะคะวัน
X Max เวฟ125เมื่อกี้ราคาเปิด
ฟังพี่เดีย
อ๋อ
X Max รอเป็นรอบบิ๊กไบค์วันไหนคะ
X Max รอบอ๋อเป็นวันที่ 6ค่ะตุลาค่ะ
รอบวันที่ 6 แต่ว่า
ไม่แน่ใจว่ามีไหมแล้วก็อีกรอบนึงวันเสาร์ที่
ใช่
31 ตุลานะคุณลูกค้านะ
ใช่ค่ะ
ฮาเล่มีวันไหนครับน้อง
ฮาเล่เนี่ยต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเข้าหรือเปล่าคุณลูกค้าต้องรออัปเดตรายการอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
เบลก็เช่นกัน
Honda Rebel
Honda Rebel ก็เช่นกันนะรอรอบบิ๊กไบค์นะคะ R15 ปี 2018 ราคาเปิดเท่าไหร่เมื่อสักครู่นี้
ราคาเปิดเท่าไหร่
R15 ปี
ปี2016
2016 นะคุณลูกค้านะราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถเลขไมล์แล้วก็ปีนะ
อ๋อ ใช่
เวฟ LED มีไหมครับมีเมื่อสักครู่นี้มีค่ะราคาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่น้องหลิน
22,000หรือเปล่า
พาไปชมเลยคันนี้นะเวฟ 125i นะ
อ๋อ 24,000ราคาเปิดอยู่ที่24,000เป็นรถปี2019ค่ะพี่เดีย
ค่ะคันนี้ยังไงคะ
ก็ เป็นสัต
ได้ค่ะเอาฝากตัวใหม่
คันนี้นะสตาร์ทมือนะคะล้อซี่นะคะคันนี้นะเลขไมล์วิ่งไปที่
รอ
25,000 กว่าโลนะสภาพโดยรวมภายนอกนะด้านซ้ายนะคะมีรอยขูดขีดมาขูด
อาจจะถลอกนิดนึง
ถลอกนิดนึงนะ
ล้อพี่เก๋
ล้อซี่สีม่วงมาเลยสายม่วงก็มานะจ๊ะ
ลูกค้าถามว่า Honda Dream
Honda Dream มีจ้า น้องหลินพาไปชม
Honda Dream
แย่จ้าใช่
จ้า
บอกของโตเลยจ้า
เป็นรถปี 2018 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 17,000ค่ะ
น้องหลินอ่านที่หมายเหตุด้วยค่ะ
หมายเหตุคันนี้นะคะ คือค่ากุญแจ แล้วก็รถติดอายัดผู้ซื้อต้องดำเนินการแก้ไขเองนะคะ ลูกค้า
สายวิบากเอาวิบาก
คันนี้เลขไมล์วิ่งที่3สายวิบากเนี่ยต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์เลยนะคุณลูกค้าต้องรออัปเดตอีกทีนึงนะคุณลูกค้ารอบนี้นะส่วนมากจะเป็นรถใช้งานค่ะคุณลูกค้า
ใช่
เวฟเนี่ยเยอะมากนะฟีโน่นะ
ซุปเปอร์คัพราคาเท่าไหร่
ซูเปอร์ครับหมื่นไป
หมื่นปลายถึง 20,000
หมื่นปลายถึง20,000นะราคาก็แล้วแต่เลขไมล์สภาพรถแล้วก็ปีค่ะ
ขอดู
มี NMAX ไหม NMAX ก็คือเป็นรอบบิ๊กไบค์เลย
NMAX มีค่ะ
อ๋อเนี่ย
<laughs> พาไปชมค่ะน้องหลิน
ได้ค่ะ
อ๋อ NMAX อุ้ยตาคันนี้นะคะ
โอ้
สายซิ่งมาน้องหลิน
ไม่เห็นค่ะ
present เลย
เป็นรถปี 2019 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 32,000 บาทค่ะลูกค้า
แต่เสียงก็ไม่ได้ เสียงเครื่องยนต์เสียงดังปกตินะคะนี้บอกลูกค้าด้วย
ค่ะ
เครื่องยนต์เสียงดังปกตินะ
เสียงดัง
แต่คันนี้ก็มี
ดัง
ผิดปกติ
เสียงดังผิดปกติค่ะลูกค้า
ตรงนี้นะคะมีรอยมานะ คุณลูกค้าน่าจะชนชนเฉียวเฉียวมานะ ตามสไตล์สายซิ่งนะ คุณลูกค้านะ สายซิ่งต้องมีบาดแผล
บอกว่าที่เคยเห็นต่ำสุดคือ 35,000
เวส
เวสป้าจะเริ่มต้นคือ 35,000 แล้วแต่เลขไมล์แล้วก็สภาพค่ะลูกค้า
ใช่ค่ะ Where is Bangkok?
พาไปดูซูซูกิก่อนค่ะเปิดเดียว
Yes, it's Bangkok. 150 Exciter อยู่ด้านหน้าสีน้ำเงินเห็นมีอยู่
ลูกค้าขออนุญาตแวะซูซูกิก่อนก็ได้
ขออนุญาตแวะคันนี้ก่อนนะคะลูกค้า
น้องหลิน
ซูซูกิคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 ค่ะราคาเปิดอยู่แค่ 10,000 เองค่ะพี่เดีย
หมื่นโอ้ my god ราคาถูกไปอีกนะคะ
เขาไม่ดู
แต่ว่าคันนี้นะคะสตาร์ทไม่ได้น่าจะน้ำมันหมดนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ 4,800 กว่าโลนะคันนี้นะ สวยงามเป็นสายคลาสสิกที่ราคาเบาๆนะ เปิดอยู่หมื่นเดียวเองคุณลูกค้า น้องหลินอ่านคอมเมนต์เลยค่ะ
ยามาฮ่า Exciter
มีค่ะด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวพาไปชมเลยน้องหลินเดินเลยค่ะ CB ราคาเท่าไหร่ CB อะไรคะลูกค้าลูกค้าพิมพ์ชื่อรุ่นมาให้ครบหน่อยเนาะ CB 400เราเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะคุณลูกค้ามา
ยามาฮ่า Exciter นะคะเป็นรถปี 2020 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 40,000 บาทค่ะลูกค้า
น้องหลินสวยงามนะเป็นรถปี 20 ด้วย
อ๋อเลขไมล์วิ่งไปที่ 2,400 กว่าโล
รถสวย
รถสวยสภาพสวยกริบกริบเนาะไม่มีริ้วรอยที่ชนมาเลยนะ
สภาพคือสวยเลยค่ะลูกค้า
เท่าที่พี่เดียสังเกตนะน้องหลินเนาะคันนี้เป็นไงหล่อไหม
ใช่ค่ะ หล่อเลยค่ะพี่เดียดู
หล่อเนาะ
คนขับถ้าคนไหนขับนี่คือหล่อขึ้นมาเลย
อุ้ยพูดแบบนี้นะคะ ต้องรีบเรื่องรีบมาประมูลแล้วเพราะน้องหลินบอกว่าคนไหนขับเนี่ยหล่อนะคะ
สงสัยจะ
เดี๋ยวถ้าเกิดใครประมูลได้ให้น้องหลินนะคะซ้อนท้ายกลับบ้านไปด้วยเลย
แต่เกรงใจกันนิดนึง
หยอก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 คลิก150อันมีไหมแบบมีหรือเปีล่ามีไปด้านหน้าเลยนะคะ
ม
คุณลูกค้า
เป็นอยู่ด้านหน้า
CB 300ต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะจ๊ะรอบบิ๊กไบค์ก็มีวันที่ 6 ตุลาแล้วก็วันเสาร์สุดท้ายของเดือน 31 ตุลานะ
ใช่ค่ะ
น้องหลินอ่านคอมเมนต์เลยจ้า
R15
R15 เมื่อสักครู่นี้มีเนาะมีสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็เวฟ 110i เดี๋ยวมา
เวฟ 110
150
น้องหลินไป R15 CB 150มีไหมคะรอบนี้เดี๋ยวดูให้นะคะ
ยามาฮ่าคลิก150นะคะเป็นรถปี 2020 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 28,000 บาท
28,000นะคุณคันนี้สวยงามนะดูดิสภาพโดยรวมด้านนอกนะคะ
อ๋อ สภาพคือ ใช่ค่ะเลขไมล์วิ่งไปที่ 2,300 กว่าโลเองค่ะลูกค้า
อุ้ย น้อยมากน้องหลินเลขไมล์เรียกได้ว่า เอาไปขับต่อกันได้ยาวๆนะคะคันนี้
ใช่ค่ะ
เป็นกุญแจรีโมทเนาะไปตอนนี้ทันไหมครับ
สภาพรถก็คือสวยเลยค่ะ ทันค่ะลูกค้า
เขาจะเริ่มประมูลตอน 11 โมงนะมาตอนนี้ก็ยังทันค่ะฟีโน่เท่าไหร่ครับฟีโน่มาเลยอันนี้สกูปปี้เดี๋ยวพาไปชมฟีโน่น้องหลินพาชมฟีโน่
ฟีโน่ เวฟ 110i
เวฟ 110i
นี่
อ่ะ น้องหลิน present จ้า
เวฟ 110i ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2019 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะลูกค้าเลขไมล์วิ่งไปที่ 21,000 กว่าโลค่ะลูกค้าสภาพโดยรวมก็
สวย
ถือว่าโอเคเลย
ถือว่าโอเคนะมีริ้วรอยตามการใช้งานสักเล็กน้อยเนาะคุณลูกค้านะ
ใช่มีริ้วรอยด้านข้าง
สรุปเลยไหมเพื่อน 10:44 แล้ว
NMAX มีไหมครับมี NMAX มีหลายคันเลยคุณลูกค้าวิบากมีไหมวิบากไม่มีนะคะรอเป็นรอบบิ๊กไบค์
PCX PCX คันหน้านี้เดี๋ยว
ที่อยู่ประมูลหน่อย
ที่อยู่ประมูลอยู่ที่ไหนคะน้องหลิน
ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะลูกค้า
มาไม่ถูก search ที่ Google Map ได้เลยว่าบมจ.จุดสหการประมูลนะอยู่ซอยเดียวกับสถานทูตลาวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาดู PCX คันนี้ให้ลูกค้านิดนึง
ร้านอยู่ที่ไหนไม่ใช่ร้านนะคะเป็นลานประมูลนะสหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายนะสำหรับอันนี้ PCX จบกันที่
PCX
PCX คันนี้นะคะ
PCX ค่ะเป็นรถปี 2019 ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะลูกค้าเลขไมล์วิ่งไปที่ 10,300 กว่าโลค่ะพี่เดีย
เลขใหม่ไม่เยอะนะคะแล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ยหล่อหล่อ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าหล่อเลย
หล่อเลยนะคะจะมีแบบว่าริ้วรอยขูดๆตามการใช้งานมาบ้างนะคะ
ใช่ รอยอาจจะรอยไม่เยอะเนาะ
แต่ว่าสีแดงเนี่ยเรียกได้ว่าจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเนาะวันนี้ใช่ไหมครับ
ต้องแดงไว้ก่อน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเริ่มประมูล 11 โมงสำหรับคนที่สนใจประมูลทำยังไงคะน้องหลิน
สำหรับประมูลหน้าร้านนะคะใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินมัดจำ 5,000 บาทสำหรับรถจักรยานยนต์รถยนต์ 20,000 บาทค่ะหรือว่าถ้าไม่สะดวกหน้าร้านนะคะสมัครประมูลได้ที่ www.auct.co.th ค่ะเข้าไปในระบบนะคะกรอกข้อมูลแล้วค่ะหลังจากลูกค้ากรอกข้อมูลจะได้ username กับ password ค่ะหลังจากนั้นโอนมัดจำเข้ามาค่ะลูกค้า เลขบัญชีของเรานะคะจะมีแค่บมจ.สหการประมูลหรือว่า Union Auction เท่านั้นค่ะ
แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ลงทะเบียนประมูลออนไลน์หรือว่าประมูลหน้าลานใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับรถ
ค่ะ มิโซโอกะค่ะพี่เดียมูลค่า 1,800,000 บาท
มองกล้องนะคะน้องหลีนค่ะเงื่อนไขเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ แค่ลูกค้าสมัคร
ลง
สำหรับลูกค้าใหม่นะคะสมัครประมูลครั้งแรกค่ะจะได้1คะแนนค่ะ
ลงทะเบียนออนไลน์แค่ลงทะเบียนแล้วได้1คะแนนนะโอนมัดจำได้อีก2คะแนนประมูลรถจักรยานยนต์ได้3คะแนนประมูลรถยนต์รถจักรกลการเกษตรได้
ใช่ค่ะ 10คะแนนค่ะลูกค้า
ยิ่งประมูลมากนะคะยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะหมดเขตวันที่31 ธันวาคม
ใช่ค่ะ 31 ธันวาคมใช่ค่ะ
2563 นะแล้วก็จับรางวัลในวันที่
วันที่16มกราคมค่ะลูกค้า
2564 นะคุณลูกค้านะยังมีเวลาอีกกี่เดือนเนี่ย
ตอนนี้สอง
3 เดือนยังมีเวลานะคะคุณลูกค้านะสำหรับวันนี้นะคะคอมเมนต์ใดหรือว่ารถคันใดนะคะที่เดียกับน้องหลินนะคะไม่ได้พาไปชมนะก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องฝากน้องหลินนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้น้องหลินนะคะมาออกโชว์กล้องบ่อยๆนะโอเคนะน้องหลินนะน้องหลินต้องหายตื่นด้วยนะคะคุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เดียกับน้องหลินด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียกับน้องหลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ